แบส
ทำอะไรนะ
ทงแบส พรรคพวกกับพี่เบิร์ดอ่ะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตรงแบส
ทงเบ็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นลงเป็นอาชีพของชาวบ้านที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างกับพี่ทองตรงเบ็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงคันแบดโอ้คันบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะเรื่องครับ
คันเบ็ดเลยคะ
ครับคันแบดครับ
คันเบ็ดนี่ก็ทำยังไงคะขั้นตอนอ่ะ
คันเบ็ดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาวสองปลองไม่ต้องสีบองมาถึงป่าเสก ป่าเสกแล้วเพลกผู
ที่นี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่ประเกาเหลาทีเดียว นั่งคออยู่ประเด็นเหลา
เหลาไม่ไผ่
ครับไม่ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาทิศ ไม่งั้นหวาวเลยนั่นไม่แก่แบด อ๋อลืม เอ็นมาเลยมันก็ไม่ใช่แบด
แต่แบดที่ทำไงอ่ะ
พอเราไปเลื่อนแววแล้วไปซื้อสายแบด ซื้อสายแบดมาสักแคส
กูขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอส ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอมาแคสแต่เราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอสหรือไรล่ะ โอ้ได้รำเว้ยคุณรำเว้ยรำเว้ยรำในใต้และเก๋ใต้แบด ในแคสในคอส ในแคสในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี้ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่ติดใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาเบ็ดนี่มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเงี้ยนั่น คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอทาเบ็ด แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอกตั้งเต้าเลยรถเหลืองกูจะไม่เลยมันให้ ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเคี่ยวเยอะกับทาเบ็ด
อะไรนะ
เคี่ยวเยอะ
อะไรนะ
เคี่ยวเยอะกับไอ้เรื่องเคี่ยวเยอะครับเคี่ยวเยอะครับ
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ฟังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนี่ยเดือน
เดือนไหนอะ
มีนาคม แมวได้กับปฏิทินเลย เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า เฮ้ยเดือนลวดเดือนลวด
เดือนนี้มันอยู่แถวไหนอะคะ
เดือนมันอยู่ในดิน
การที่เราจะได้เดือนต้องทำไง
เราต้อง กุด
อะไรนะ
กุด กุด
คุดอะไรคะ
ชอบ
ถ้าไม่มีชอบ
ก็ แควกกับปลา
มันไม่เหมือนกันเลยกับคุดกับแควก
ไอ้หยาแน่นะลูก ไม่ช่วยไม่อามเราคนยิง แต่แรกเรื่องแควก เฮ้ยโปรอะไรแควกจะเปลือยแควกลูกล็อก ตำเต้าหรือสิ ตำเต้าหรือสิ
มันเป็นแบบไหนเลยกับแควกกับคุดเนี่ย
คือแควกเรา คุดเราโจกลงลึกโจกลงลึกตาแควกเราแควกดิน
เดือนเลยคะ
ครับ
ชอบมันเป็นยังไงเราไม่รู้จักชอบ
อยู่ในไม่รู้จักชอบ หาหนคุดหลุมขี้ไม่แรง
เป็นยังไงชอบ
มันเป็นเล่ม
เป็นเล่ม
อันไม่ฟังแล้ว
เล่มหนึ่งมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่ตามุด ชอบเล่มอยู่หน้าเดียว
อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะ
มัน ที่มันมีดำนั่น รู้จักไหมดำ
ที่ไว้ทุกดินเลยคะ
ดำชอบไม่ใช่ดำสิบล้อ
อ๋อแล้วคุณนี่ทงเป็ดเป็นอย่างเดียวเลยคะ
ไม่กับตะวันดูแลงวิช
เรียนสาขาวิทย์
ไม่